สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายเรื่องทาสหลวง เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 30 ชื่อตอนรักตอนที่ 1 โซกังพลันลุกจากที่นั่งแล้วคุกเข่าลงกับพื้น ควรจะต้องเอ่ยถวายพระพรต่อองค์จักรพรรดิ ทว่ากลับไม่มีถ้อยคำใดเอ่ยเอื้อน เพราะหัวใจยังคงเต้นกระหน่ำจนปวดหนึบไปหมด ในหัวสับสนจนไม่อาจเอ่ยคำใดๆออกมา ด้วยไม่อาจปล่อยให้ความคิดและความรู้สึกดำเนินเป็นเส้นขนานต่อกัน ความรู้สึกโลดเต้นไปทั่วทิศทางเฉกเช่นสุนัขคลั่งไม่รับรู้วันข้างหน้า มันจุกแน่นอยู่ที่ลำคอจนต้องเปล่งเสียงออกมา เปรียบดังคนตามืดบอด ไม่อาจเดินตรงไปในทิศทางที่ถูกต้อง หากไม่ได้คนช่วยจับจูงนำทาง เฮ้อ ร่างบางเผลอทอดถอนหายใจออกมาไม่รู้ตัว หัวนึกถึงคำสอนของเหล่านักปราชญ์ในกาลก่อน ทว่าถึงจะตรึกตรองในใจอย่างไร มันก็ยังคงแสดงอาการร่ำร้องเสียงดังอยู่เรื่อยไป เพราะความรู้สึกยังสาดซัดเข้ามาโดยไม่มีท่าทีว่าจะสงบลง กระทั่งหัวใจก็บีบรัดจนอึดอัด ความรู้สึกยามนึกถึงฝ่าบาทนั้น มันต่างจากยามนึกถึงบิดา ยามนึกถึงมารดา ยามนึกถึงมัวยอน กระทั่งยามนึกถึงโซยงก็ตาม ความรู้สึกเช่นนี้ตัวเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยสักครั้ง อีกทั้งร่างกายก็พลอยประหลาดไปด้วย ยามหัวใจเต้นกระหน่ำจนปวดหนึบจนเหมือนได้ยินเสียงดังอยู่ข้างหู เป็นครั้งแรกที่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ กระทั่งเสียงรอบข้างก็ถูกกดทับเช่นเดียวกับเมื่อครั้นไข้ขึ้นสูง อีกด้านหนึ่ง จาฮ่อนก้มมองโซกังที่เอาแต่หมอบคำนับโดยไม่เอ่ยวาจาใดๆ อาแฮม และเพื่อดึงสติของอีกคนที่คล้ายจะล่องลอยไปที่อื่นให้กลับมา เขาจึงได้กระแอมครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นก็เห็นว่ามือเรียวที่ใช้ค้ำยันกับพื้นขยับสั่นไหว ดูท่าคงจะกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่จริงๆ ถวายพระพรพระยาค่ะฝ่าบาท ลุกขึ้น หลังจากได้ยินคำอนุญาต โซกังก็ตอบรับด้วยคำว่าพะยะค่ะ ทว่ายังคงนั่งใจลอยอยู่เช่นเดิม หลงลืมกระทั่งว่าตนต้องขยับลุกขึ้น เพราะดื้อดึงติดอยู่กับความคิดเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่ถาโถมใส่อย่างเอาแต่ใจ การพบกับฝ่าบาทในคราแรก เรื่องราวครั้นลืมตาขึ้นมา ณ ตำหนักคอรยุง ยามถูกฝ่าบาทครอบครอง ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกถึงความปรารถนาที่ไม่อาจขัดขืน ท่าทีของฝ่าบาทยามยอมอ่อนข้อต่อการกระทำอันไร้มารยาท ทุกอย่างของตนว่าผ่านเข้ามาในความคิดอย่างต่อเนื่อง และในท้ายสุดของความคิดทั้งหมด กลับเคลือบแฝงด้วยความละอายใจอย่างถึงที่สุดต่อโซโยง ความยินดีและความหวั่นไหวต่อการมั่นหมายกับนาง อย่างไรก็เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้ว ตั้งแต่เล็กๆมัวยอน โซโยงและเขาเติบโตมาด้วยกัน ท่านพ่อเองต่างก็สนิทสนมกันกลมเกลียว ด้วยเหตุนั้น คำพูดของพวกผู้ใหญ่กับความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน จึงพลอยทำให้เขา คิดไปไกลถึงอนาคตกับโซโยง หากมีโซโยงอยู่ด้วย ก็จะรู้สึกสบายใจและผ่อนคลายในบางคราที่นึกถึงท่านแม่ขึ้นมา อีกทั้งการใช้ชีวิตกับนางแต่ละวันก็ช่างมั่นคงและสงบสุข ครานั้นนางดึงมือของเขาไปวางทาบลงบนหน้าอก ก่อนจะกระซิบกระซาบอย่างแผ่วเบา ท่านพี่ ท่านเคยใจเต้นแรงให้กับผู้ใดเช่นนี้หรือไม่เจ้ากะ ข้ารู้สึกเช่นนี้กับท่านพี่เจ้ากะ หากคนผู้นั้นของท่านพี่เป็นข้า คงดีไม่น้อย ยามนี้เสียงหัวใจเต้นดังตึกตัก เป็นจังหวะเดียวกับสัมผัสบนมือเมื่อครั้งนั้น ตอนนั้นเขาไม่ได้ตอบอะไรโซยงกลับไป แม้คิดว่านางโอบกอดความรักลึกซึ้งเอาไว้ ก็ไม่อาจตอบกลับว่าเขาเองก็รู้สึกเหมือนกัน ไม่อาจดึงมือของนางมาวางบนหน้าอกคืน เพราะรู้สึกอับอายที่หัวใจของตนสงบนิ่งเมื่อเทียบกับนางแล้ว ขณะนั้นน้ำเสียงของฝ่าบาทก็ไถ่ถามดังขึ้นมาให้ได้ยิน ตื่นเต้นอย่างนั้นหรือฝ่าบาท ความคิดพลันหยุดชะงัก เส้นผมดังแพรไหมสีดำสนิทถูกคว้าดึงให้ใบหน้าแหงนเงยขึ้น จาฮอนพยายามอดทนต่อผู้ที่ตอบรับกลับมาแต่ยอมไม่ขยับ กระทั่งไม่อาจทนได้ เขาย่อตัวลงตรงหน้าโซกัง คว้าจับเส้นผมให้เงยหน้าขึ้น แม้ไม่เป็นเช่นนั้น เขาก็จ้องเขม็งตรงไปยังโซกัง เจ้าตัวกำลังสับสนกับสถานการณ์ที่แปรเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ในแววตาเอ่อล้นด้วยความรู้สึกยากจะเข้าใจ สุดจะรู้และคาดเดาว่ามันคืออะไร ทว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน หากถูกเปิดเผยความรู้สึกเหล่านั้นในตอนนี้ ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สั่งลงโทษกัน แม้ไม่ได้ลองรื้อค้นออกมาทีละอย่าง มันก็เกินกำลังจะรับไหว โซกังไม่ได้เอ่ยคำตอบใดให้ผู้เฝ้ารออย่างเขา ทั้งที่เพียงตอบรับว่า ใช่หรือไม่ใช่ เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะอีกฝ่ายกำลังหมกมุ่นคิดเรื่องอื่น จนไม่สนใจว่าคำถามของตนคืออะไร เรียวคิ้วของจาฮอนขมวดมุ่นขึ้นมาทันที แม้ไม่อาจรับรู้เหตุผล ทว่าตั้งแต่คราแรก เพียงแค่เป็นยูโซกัง เขาก็มักจะมีความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจราวแม่น้ำและผืนทะเล กระทั่งตอนนี้เองก็เช่นกัน แม้ร่างบางจะไม่ได้ตอบคำถามและอยู่นิ่งๆ ไม่คิดจะลุกขึ้นมา ทว่ามันก็จบสิ้นแล้ว จาฮอนไม่สามารถอดทนปล่อยให้คนตรงหน้าคิดเรื่องอื่นได้อีกต่อไปแล้ว คิดเรื่องใดกัน มิได้พะยะค่ะ น้ำเสียงฝ่าบาทแสดงชัดถึงอารมณ์ขุ่นเคือง โซกังจึงเปิดปากตอบอย่างตะกุกตะกัก ก่อนจะตกใจเล็กน้อย เมื่อรับสั่งให้เงยหน้าขึ้นจนได้สบตากับพระองค์ สีหน้าคล้ายกำลังกรุ่นโกรธทำให้รู้สึกหวาดหวั่น ความคิดยุ่งเหยิง ก่อนหน้าพลันกลายเป็นขาวโพลน ความคิดทั้งหมดถูกครอบครองด้วยบุรุษตรงหน้าเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นในหัวก็เต็มไปด้วยคำถามมากมาย เหตุใดฝ่าบาทถึงต้องทรงทำกับเขาถึงเพียงนี้ ทำไมกัน ภาพเรือนนอนทาสหน่วยสามผุดวาบขึ้นมา เมื่อนึกถึงสิ่งน่ารังเกียจยามเป็นที่บำเรอของพวกทาสชาย ตลอดเวลาที่ตนถูกคนเหล่านั้นย่ำยีนับครั้งไม่ถ้วน ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่ไม่นึกรังเกียจการกระทำเช่นนั้น แม้จะกำจัดออกจากตรงนั้นจนหมดทุกครั้ง ทว่าพอนึกถึงโซยงขึ้นมา ก็ยิ่งละอายใจมากยิ่งขึ้น กระทั่งหวังให้ตนทำหน้าที่เฉกเช่นบุรุษไม่ได้ไปเลยเสียยังจะดีกว่า แม้ถูกบังคับให้เป็นที่บำเรอก็นึกรังเกียจแล้ว แต่ยิ่งเกิดความต้องการจากการกระทำนั้น ก็ยิ่งรู้สึกขยะแขยงยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงความสุขสมจากการเสพสังวาสกับบุรุษ ใช่ ต้องไม่รู้สึก แต่จากการกระทำรวมกับองค์จักรพรรดิโซกังก็ไม่สามารถจะคิดเช่นนั้น ไม่สามารถปฏิเสธความสุขสมที่ฝ่าบาทมอบให้ แม้จะถูกบังคับขืนใจก็ตาม แต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว อีกฝ่ายกลับทรงเมตตา เอาใจใส่ดูแลเขาผู้เป็นเพียงทาสต่ำต้อยอย่างไม่จำเป็นต้องทำ เพราะฉะนั้น ยายฝ่าบาทถึงปฏิบัติต่อร่างกายอันด้อยค่าอย่างไม่อาจย้อนคืน สั่นคลอนหัวใจกันเช่นนี้ ตั้งแต่เยาว์วัย ก็ได้เรียนรู้ตำรามากมายมาพอควร คำสอนของบรรดาปราชญ์ในอดีตที่เคยอ่านจนจดจำได้ขึ้นใจ ยามนี้ล้วนกลายเป็นสิ่งไร้ค่า กระทั่งความรู้สึกที่เรียนรู้ว่าต้องควบคุมจิตใจตนให้ได้ก็ยังล้นทะลักออกมา ฝ่าบาท ดวงตาคู่สวยของโซกังเอ่อคลอด้วยน้ำตา และเพียงเสี้ยวเวลามันก็พลันรินไหล หยาดน้ำตาสีใสกลิ้งหล่นลงมาตามผิวขาวกระจ่างไร้รอยตำหนิ ยิ่งทำให้หว่างคิ้วของจาฮอนขมวดแน่นขึ้นกว่าเดิม อยู่ภายในห้องหับที่จัดเตรียมเพื่อการร่วมหอ ทว่าสนมผู้ทำหน้าที่นั้นกลับปล่อยให้น้ำตาไหลอย่างน่าสงสาร เขารู้สึกพิลึกพิกลอย่างถึงที่สุด ราวกับว่าตัวเขาเป็นทรราชแย่งชิงสตรี ที่มีสามีอยู่แล้วมาอย่างไรอย่างนั้น ทั้งรู้สึกขุ่นเคืองและงุนงง ตอนกลางวันทำท่าทางออดอ้อนฉอเลาะ มาตอนนี้เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เล่า ความแตกต่างนั้นทำให้จาฮอนนึกสรุปเอาเองว่า อีกฝ่ายคงไม่มีสักเสี้ยวใจให้กับเขา สุดท้ายโทสะก็ปะทุขึ้นมาก็กลืนกินตัวตนของจาฮอน ถ้อยวาจาที่ไม่สามารถตะคอกใส่อีกคนได้ กระแทกเข้าที่ใจและหมุนวนซ้ำๆอยู่ภายใน จาฮอนคิดว่ามันช่างไร้สาระ ในใจของเขามันตะโกนก้องบอกกับคนตรงหน้าว่าห้ามปฏิเสธ เฮ้อ ร่างสูงเค้นเสียงขึ้นจมูกกำลังส่ายหน้า เวลานี้ภายในใจมีแต่ถ้อยคำแฝงความรู้สึกของบุรุษ ผู้มีความรักจากพวกบทกลอนรักชายหญิง ซึ่งปรากฏในหนังสือรักประโลมโลกพวกนั้น ตัวเขากำลังมีความรักต่อยูโซกัง กับคำว่ารักคำนั้น เมื่อนึกเชื่อมโยงการกระทำทั้งหลายที่ตนเคยทำต่อโซกังมาจนถึงตอนนี้ ทุกอย่างมันก็สอดคล้องกันพอดี ตั้งใจทำให้เข้าใจว่า เพราะพัวพันกับคดีก่อกบฏของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการ จึงแต่งตั้งตำแหน่งเพื่อให้เหล่าขุนนางรับรู้ว่าอีกฝ่ายมีเขาหนุนหลังอยู่ ทว่าเขาเองรู้แก่ใจดีว่ามันไม่ใช่เช่นนั้น จุดประสงค์ที่ต้องการบอกให้รับรู้ไม่ใช่การแต่งตั้งตำแหน่ง เพียงแค่เหนี่ยวรั้งร่างบอบบางไว้ข้างกาย และพาไปไหนมาไหนด้วยกันในวังหลวงได้ เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ตระหนักได้อย่างแน่ชัดเช่นเดียวกับความชัดแจ้งของถ้อยคำ จึงยิ่งโกรธเข้าไปอีก หากเขารัก ก็ยิ่งไม่อาจยอมรับว่าถูกอีกคนปฏิเสธได้ จาฮอนคว้าจับแขนของโซกังแทนเส้นผม ก่อนจะฉุดให้ลุกขึ้นยืนอย่างจนโซกังรู้สึกถึงความเจ็บ ด้วยเหตุนั้นจึงมีเสียงโอดครวญหลุดออกมา เจ้าตัวงนเงินไปมาหลังถูกฝ่ามือใหญ่ฉุดให้ลุกขึ้น ฝ่าบาททรงยืนอยู่ตรงหน้า โซกังยกมือขึ้นใช้ชายแขนเสื้อปาดเช็ดน้ำตา ทว่าความรู้สึกที่ล้นทะลักออกมาครัก งอหนึ่งแล้ว ก็ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้มันสงบลง หยาดน้ำตาแห่งความอ่อนล้าที่มีจนถึงตอนนี้ ความคิดถึงต่อโซโยง ความละอายใจต่อโซโยง ความรู้สึกทั้งหมดนั่นล้วนแฝงจิตใจว่าประกาศการจากลาอดีตของตน ตอนที่ 31 ชื่อตอนรักตอนที่ 2 ความคิดยังคงยืนอยู่ตรงจุดเดิมจนถึงตอนนี้ ทว่าความรู้สึกกลับออกเดินไปตามอำเภอใจ ก่อนมันจะวกกลับ ดึงให้กลับมาที่เดิม นะ ตรงนั้นตัวเขาหวาดหวั่นว่าฝ่าบาททรงรู้สึกอย่างไรกับตน เป็นจุดที่มีความคิดจะเป็นดอกไม้ของพระองค์อยู่เต็มเปี่ยม ความรู้สึกของโซกังเป็นเช่นนั้น แต่แทนที่จะแสดงความดีใจกลับปล่อยให้น้ำตารินไหล จาฮอนจึงไม่เข้าใจความในของหยาดน้ำตานั่น พลันกลายเป็นสร้างบาดแผลในใจอย่างคาดไม่ถึง ร่างสูงยื่นมือออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อคว้าแขนเรียวอย่างแรง อะ เสียงอุทานคล้ายกรีดร้องเล็ดลอดออกมาจากปากเจ้าตัวทันที จาฮอนปัดมือที่อีกฝ่ายยกขึ้นปาดเช็ดน้ำตาทิ้ง ทันใดนั้นใบหน้าหวานเปรอะเปื้อนน้ำตาก็ปรากฏสู่สายตา ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงแสดงความกรุ่นโกรธอย่างเต็มเปี่ยม มันกดต่ำกว่าปกติและอันตรายอย่างยิ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ถึงเวลานี้แล้ว เจ้ายังไม่เต็มใจ ราวกับร่างกายตนบริสุทธิ์นักหนาอยู่อีกหรือมิได้พะยะค่ะ เช่นนั้นยายถึงได้ร้องให้ราวกับสตรีถูกขืนใจเล่า รังเกียจข้าหรืออย่างไร นั่นมัน ไม่ใช่เช่นนั้นพะยะค่ะฝ่าบาท กระหม่อม นั่งลง จาฮอนปล่อยมือจากแขนโซกังแล้ว นั่งลงบนเก้าอี้ ตรงหน้าโตพไม้กลมพร้อมออกคำสั่ง ทว่าโซกังกลับไม่ทำตาม เพราะเจ้าตัวอยากบอกกับอีกฝ่าย อยากเป่าร้องให้รับรู้ว่าร่างกายอันต้อยต่ำนี้ของตน บังอาจกอดเก็บความรักต่อฝ่าบาทผู้สูงส่ง ร่างบางจึงเอ่ยปากทั้งๆ ที่ยังยืนอยู่เช่นเดิม ทูลฝ่าบาท ตอนนี้ข้าไม่ฟังอะไรทั้งนั้น นั่งลงแล้วรินเหล้ามา ฝ่าบาท เจ้าก็รู้ว่าหากทำให้เราต้องพูดซ้ำคำเดิมอีกครั้ง เราจะจับเจ้ากรอกสุรามงคลสามจอกใส่ปาก แล้วโยนลงแท่นบรรทมเสีย จาฮอนใช้คำแทนตัวว่า เรา ที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนักพร้อมกล่าวข่มขู่วาจารุนแรงของเขาทำให้โซกังต้องนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามอย่างเสียไม่ได้ ก่อนจะยกกาสุราขึ้นเติมเต็มจอกสุราให้ฝ่าบาทก่อน แล้วถึงเติมจอกสุราของตนตาม จอกแรกในค่ำคืนร่วมหอ ดื่มเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่อาจจะแอบแฝงเข้ามา จอกสองเพื่ออวยพรให้ช่วงเวลาแห่งการร่วมหอผ่านพ้นอย่างราบรื่นและสำราญ จอกสามเพื่ออวยพรให้ค่ำคืนร่วมหอบังเกิดผลอันน่ายินดี ตามธรรมเนียมของเหล่าเชื้อพระวงศ์แล้ว ภายในห้องหอก่อนขึ้นบรรทม บ่าวสาวจะต้องดื่มสุรามงคลสามจอกเสียก่อน เพราะหากไม่ดื่มสุรามงคลให้ครบสามจอกและขึ้นแท่นบรรทม ก็มีคำทายทักว่าภายภาคหน้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเลวร้าย เนื่องจากเป็นการขอพรจึงมักจะปล่อยให้เวลาค่อยๆ ผ่านไปกับการลิ้มรสสุรา เป็นของขั้นตอนการทำจิตใจให้สงบ หลังจากดื่มสุรา3จอกจึงล้างปากด้วยน้ำชาแล้วค่อยขึ้นแท่นบรรทม นี่เป็นลำดับขั้นตอนของธรรมเนียมดั้งเดิม ทว่าจาฮอนกลับดื่มติดต่อกันทีเดียวจนครบ3จอก อีกทั้งยังสั่งให้โซกังดื่มติดต่อเช่นเดียวกันด้วย หลังจากวางสุราจอกที่3ลง ร่างสูงก็ล้างปากด้วยน้ำชาที่วางข้างๆ ก่อนจะลุกจากเก้าอี้ แล้วลากโซกังไปที่แท่นบรรทมทั้งๆ ที่น้ำชายังคงอยู่ในปาก ผลักให้อีกฝ่ายนอนลงอย่างแรง จาฮอนสวมอาภรณ์คลุมทับอาภรณ์สำหรับใส่นอน ก็ทำการปลดทั้งหมดออกในคราเดียว จากนั้นก็ดึงกระชากปมผ้าคาดเอวของโซกังออก แล้วโยนลงพื้นด้านล่าง ก่อนจะยื่นมือไปที่ปมของอาภรณ์ตัวใน หากคิดถึงผู้อื่นจนร้องไห้ออกมาเช่นนี้ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าจะพูดสิ่งใด และไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องรับฟัง ให้สัมผัสของเขาทำให้อีกฝ่ายต้องบิดสะโพกเร่า ต้องดีดดิ้นอย่างร้อนรนกับความปรารถนาจากการร่วมรัก ให้รับรู้ถึงมันด้วยตนเอง ไม่มีสิ่งใดที่ตัวเขาไม่สามารถครอบครองได้ ต้องไม่มีอีกต่อไป ปล่อยให้มีแค่ความรักของบิดามารดาก็เพียงพอแล้ว ยูโซกัง เจ้าต้องเป็นของข้า เพราะข้าต้องการเจ้า ความคิดสุดท้าย ส่งผลให้จาฮอนทำลายสำนึกที่ติเตียนการกระทำราวกับอันธพาลของตนในส่วนลึกของจิตใจลง ทว่าโซกังไม่ปล่อยให้ฝ่าบาทผลักตัวเองลงเช่นนั้น ด้วยการรั้งมือใหญ่ที่กำลังจะปลดอาภรณ์ตัวในของตนออกฝ่าบาท ประเดี๋ยวพะยะค่ะ กระหม่อมมีเรื่องอยากกราบทูล เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ ร่างบางพลูลมหายใจออกมาแผ่วเบา ด้วยเป็นบัณฑิตมาตั้งแต่กำเนิด จำความได้ก็อ่านตำรามามากมายแล้ว เขาจึงกังวลอย่างยิ่งว่าสำหรับฝ่าบาทแล้ว หากเอ่ยถึงความรู้สึกเช่นนี้อย่างตรงไปตรงมา จะสามารถทำได้หรือไม่ ทว่าสุดท้ายก็เอ่ยปากโต้ตอบในทันที ทรงต้องฟัง ต้องรับฟังพะยะค่ะ เพราะกระหม่อมผู้ต้อยต่ำบังอาจรักฝ่าบาทไปเสียแล้ว ข้าบอกว่าไม่ฟัก ว่าอย่างไรนะ จาฮอนตั้งใจจะแผดเสียงตวาดออกมาถึงกับไม่เชื่อหูของตน เขาอยากได้ยินใหม่ชัดๆจึงย้อนถามกลับ ความละอายใจและความคิดถึงที่ค้างอยู่ภายในเล็กน้อยคล้ายถูกกระเทาะออก ถึงได้มีหยาดน้ำตาเอ่อล้นออกมาจากดวงตาคู่สวยอีกครั้ง โซกังปลดปล่อยสิ่งที่หลงเหลือภายในใจออกมาทั้งหมด ก่อนจะยกยิ้มน้อยๆ แล้วเอื้อนเอ่ยวาจา โปรดประทานอนุญาตให้กระหม่อมได้รักฝ่าบาทด้วยพะยะค่ะ ไม่อาจละสายตาจากสีหน้าเช่นนั้นของโซกังได้เลย แม้เรียกได้ว่า หาเกิดความรู้สึกต่อบุรุษผู้ละไม้คล้ายสตรี ทว่าอย่างไรแล้วคนตรงหน้าก็เป็นบุรุษผู้สง่างามเช่นเดียวกับเขาทุกระเบียดนิ้ว แต่รอยยิ้มช่างสว่างเจิดจ้าและงดงามยิ่ง จาฮอนรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงจนกระเทือนไปทั้งอก ตึก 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 เสียงกระแทกกับแผ่นนอกเหมือนหัวใจกำลังเอื้อนเอ่ยบางอย่าง การเต้นเช่นนี้ทำให้มั่นใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่มันบอกกล่าวต่อตน อีกทั้งถอดอาภรณ์ออกหมดแล้ว ช่วงล่างเองก็กำลังบอกกล่าวด้วยเช่นกัน บุรุษผู้เป็นองค์จักรพรรดิของอาณาจักรยอนวอน นามว่ายังจาฮอน กำลังมีใจรักบุรุษเบื้องหน้าตนอย่างยูโซกังอย่างแท้จริง ทันทีที่ยอมรับความรู้สึกของตนเอง ความร้อนรุ่มก็ยิ่งก่อเกิดมากขึ้น ขณะนั้นน้ำเสียงแฝงความไม่สบายใจบางเบาของโซกังก็เอ่ยถามออกมา ทรงไม่อนุญาตหรือพะยะค่ะ อนุญาตสิ แต่คำอนุญาตนี้ไม่สามารถคืนกลับมาได้โดยเด็ดขาด เจ้าต้องสาบานต่อฟ้าและดินด้วยชีวิตของเจ้า ทั้งหมดทุกส่วนของเจ้าต้องมีเพียงข้าเท่านั้น ทั้งดวงตา ริมฝีปาก ใบหู ส่วนลับ รวมถึงหัวใจทั้งหมดด้วย เข้าใจหรือไม่ พะยะค่ะฝ่าบาท กล่าวสาบานสิ สาบานพะยะค่ะ ต่อฟ้าและดิน กระหม่อมขอสาบานด้วยชีวิต กระหม่อมจะมีเพียงฝ่าบาทเท่านั้น ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ คำสาบานนั้นทำให้บนใบหน้าหล่อเหลาปรากฏรอยยิ้ม มุมปากค่อยๆยกขึ้น กระทั่งความอ่อนโยนกระจายไปทั่ว ในที่สุดมันก็กลายเป็นรอยยิ้มสว่างไสว โซกังเองก็ยิ้มตามไปด้วย แล้วค่อยๆ ปล่อยมืออีกฝ่ายที่ตนรั้งไว้ก่อนหน้านี้ เป็นมือใหญ่ที่กำลังปลดคลายปมอาภรณ์ตัวใน ดังนั้นจึงเหมือนกับตนกำลังเอ่ยชวนให้ร่วมรักกัน ใบหน้าของเจ้าตัวพลันแดงระเรื่อขึ้นมา จาฮอนปลดคลายปมออกช้าๆ เมื่ออาภรณ์ถูกปลดออก ก็ใช้มือข้างนั้นสัมผัสลงบนแผลนอก อะ โซกังเผลอร้องอุทานออกมาแผ่วเบา ด้วยความขัดเขินจึงกัดริมฝีปากหลังเอาไว้แน่น นั่นไม่ใช่เสียงที่จงใจเปล่งออกมา ทว่าเพียงแค่ใจยอมรับ บริเวณที่โดนสัมผัสมันก็เสียวซ่านและวูบวาบไปเสียหมด ไม่ใช่เฉพาะกับมือเท่านั้น กระทั่งสายตาคมปราบกวาดผ่านก็ผ่านให้เป็นเช่นนั้นด้วย อะ อื้อ ฝ่าบาท ไม่ทันไรก็เกรงเสียแล้ว เช่นนี้จะทำอย่างไรได้เล่า ผ่อนคลายแล้วนอนลงให้สบายๆ เก่งมาก ฝ่าบาทปลอบโยนด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม ไม่ใช่อันธพาลใช้กำลังบังคับข่มเหงร่างกาย ไม่ใช่ทรราชสอดนิ้วเข้ามาในส่วนแห้งผากอย่างรุนแรง แต่ทรงจ้องมองด้วยแววตารักใคร่ โซกังเองก็มองสบตากลับไปตรงๆ ช่างเป็นบุรุษผู้สง่างาม สมกับเป็นที่รักของสตรีมากมาย และถึงแม้จะเป็นบุรุษเช่นเดียวกัน ก็นับเป็นพวกสวามีของตน โซกังขออภัยต่อโซโยงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะผลักนางไปในส่วนลึกของหัวใจ จากนั้นก็หลับตาลงเงียบๆ เนื่องจากสาบานต่อฝ่าบาทแล้ว จึงทำได้เพียงผลักนางและปิดตายประตูนั้น ช่องว่างในใจที่ใช้ซุกซ่อนนางเอาไว้ เขาเติมเต็มมันตามคำสั่งของฝ่าบาท เก็บโซโยงเอาไว้ในใจเช่นนั้น แล้วเติมเต็มความรู้สึกด้วยบุรุษผู้กลายเป็นความรัก ระหว่างนั้นริมฝีปากร้อนก็ทาบประกบลงมาอีกครั้ง สัมผัสอย่างอ่อนโยน ยามได้รับจุมพิษก็บังเกิดเป็นความสั่นไหวและไหวหวั่น เมื่อเรียวลิ้นเลียแผ่วเบา ร่างกายก็พลันสถานไหว จักกะจี้บริเวณริมฝีปากจนสติรับรู้สับสน ก่อนจะสอดแทรกเข้ามาในโพรงปากผ่านการเผยแยกออก ไหลตามแนวฟันเรียงสวยแผ่วเบา ช่วงเอวบางขยับไหวไปตามอารมณ์ อื้อ อื้อ โซกังเริ่มดูดดึงและกลืนกินลิ้นร้อนที่แหวกว่ายอยู่ภายในด้วยริมฝีปากของตน คิ้วของจาฮอนขมวดมุ่นเล็กน้อย ลมหายใจหอบกระชั้น ความเป็นชายแข็งขืนจนถึงกับปวดหนึบ จนคิดว่าคงไม่ใช่ว่าตนเผลอกินปลุกกำหนัดเข้าไปโดยไม่ทันรู้ตัวหรอกนะ ปัญหาไม่ใช่ยานั่น แต่เป็นช่วงล่างของร่างกายที่เริ่มแข็งขืนตั้งแต่ก่อนเข้ามาในห้องบรรทมแล้วร่วมดื่มสุรามงคลกับโซกัง ยามทะเลาะกับอีกคน กระทั่งได้เห็นน้ำตา จนถึงตอนกระจ่างในความรู้สึก เขาอดทนรอคอยอยู่ตลอดทั้งที่กล้ามเนื้อส่วนนั้นแข็งแกร่ง และในเวลานี้ก็กำลังจุมพิตกับชายผู้งดงามอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยเหตุนี้มันก็ย่อมต้องคึกคักขึ้นมาแน่นอน จาฮอนอ่อนด้วยประสบการณ์จึงไม่รู้เหตุผลแน่ชัด คิดไปว่าเป็นเพราะโซกังทำให้ความเป็นชายของตนฮึกเหิม เนื่องจากปรารถนาในตัวอีกฝ่ายอย่างยิ่ง อีกทั้งยังงดงามเกินจะบรรยาย ร่างกายของตนจึงมีปฏิกิริยาเช่นนี้ ตอนที่ 32 ชื่อตอนรักตอนที่ 3 จาฮอนรู้สึกเสียดายยามต้องผ่าเรียวลิ้นออก แต่เมื่อละริมฝีปากออกมาครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นปลดเปลื้องอาภรณ์อีกฝ่าย โซกังเองก็ให้ความร่วมมืออย่างกระตือรือร้น จนจรางบอบบางเปลือยเปล่าถูกจับนอนลงไปบนเครื่องนอนผ้าแพรอีกครั้ง ก่อนจะประกบริมฝีปากลงไปอีกครา เรียวลิ้นหยอกเย้ากันไปมาพลางบดเบียดร่างกายเข้าหากัน โซกังร้องพร้อมวาดแขนโอบต้นคอของอีกฝ่าย จาฮอนสำรวจทั่วโพรงปากอย่างมัวเมา ขณะที่อีกมือก็ควานบนแท่นบรรทม กระทั่งสัมผัสถูกกระปุกขนาดเล็กจนเกิดเสียงดังแกรก เขาเปิดฝามันออกอย่างแรงโดยไม่สนใจว่าเสียงจะดังหรือไม่ จากนั้นก็จุ่มนิ้วลงไปข้างในแล้วดึงออกมา ร่างบางยังคงเกาะเกี่ยวลำคอแกร่งอยู่เช่นนั้น ดูดดึงเรียวลิ้นอย่างลุ่มหลง จนเสียงดังออกมาระหว่างที่ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกัน ทว่าเจ้าตัวก็ยังคงส่งเสียงไม่หยุด ไม่ได้เสียงใดๆทั้งสิ้น และไม่นาน จาฮอนก็ผละริมฝีปากและลิ้นออกจากอีกคน อื้อ ไม่เอาพะยะค่ะ เมื่อถูกแย่งสิ่งที่กำลังดูดเล่นราวกับดูด นม มารดา โซกังก็บ่นพึมพำใส่จาฮอนทันที ไม่อาจทนได้เพราะรู้สึกเสียดาย ไม่รู้เลยว่ารสจูบมันทั้งหวานถึงเพียงนี้ เขาเปิดเผยความรู้สึกอย่างไม่รู้จะทำอย่างไร ระออกมาและหลุด จากการควบคุมตนเอง หยาดน้ำตาเอ่อคลอพร้อมกับท่าทางอ้อนขอริมฝีปาก โซกังไม่เข้าใจตัวเอง แล้วก็ไม่อาจควบคุมการกระทำนั้น ริมฝีปากของอีกฝ่ายมอมเมาความคิด และทำให้หายใจหอบกระชั้น ภายในโพรงปากเปี่ยมด้วยรสชาติหวานล้ำ กลายเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร โซกังรู้สึกประหลาดใจนัก มันแตกต่างจากความรู้สึกยามผ่านคืนวสันต์กับคนตรงหน้าก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง เพียงแค่หัวใจเปลี่ยนไปเท่านั้น มีเพียงแค่นั้นเท่านั้น อย่าร้อง หากได้ชิมอยู่ที่เดียวเช่นนี้ มันก็ไม่ยุติธรรมมิใช่หรือ ขณะที่โซกังยังคงอ้อนวอนขอจุมพิตอีกครา แม้จาฮอนเองจะไม่ค่อยมีจิตใจเมตตานัก แต่เมื่อได้เห็นอีกฝ่ายต้องการตัวเขาอย่างกระตือรือร้นเช่นนี้ ก็รู้สึกเหมือนต้องมอบความสุขสมจนแทบหยุดหายใจคืนให้ แม้ความเป็นชายของตนมันจะแข็งแกร่งมากขึ้นก็ยังพอทนได้ ด้วยเจ้าตัวน่ารักกำลังอ้อนวอนอย่างน่าเอ็นดูเช่นนี้ ก็มิใช่ว่าต้องช่วยส่งให้ไปถึงจุดสุดยอดตามที่ออดอ้อนหรอกหรือโซกังอา ต้องทำให้รู้สึกดีกว่านี้สิ ฮือ ฝ่าบาท โซกังอา ถึงแม้เจ้าไม่ออดอ้อนเช่นนี้ จะวันนี้ พรุ่งนี้ หรือหลังจากนี้ ข้าก็จะคอยเติมเต็มให้เจ้าไปเรื่อยๆ โซกังส่งเสียงรับแทนคำตอบ พอร่างกายส่งผ่านความรู้สึกประหลาดมาให้ โซกังก็รู้สึกถึงบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวจึงร้องออกมา ความเจ็บแปลบเพียงน้อยนิดกับมวลความเสียวซ่านขนาดใหญ่ถาโถมเข้าหา ไม่เพียงเท่านั้น ยังแต้มประทับตราแสดงความเป็นเจ้าของ ทั้งตรงต้นคอ ตรงร่องกระดูกไหปลาร้า แถวกระดูกซี่โครง ผิวเนื้ออ่อนบริเวณต้นแขนด้านใน กระทั่งบนหน้าท้องก็ยังประทับรอยรักนับไม่ถ้วน ทิ้งร่องรอยของตนไว้เช่นนั้น ริมฝีปากของจาฮอนเคลื่อนไปถึงบริเวณใต้สะดือ ตอนนั้นโซกังเกิดความอึดอัดเล็กน้อย ร่างสูงขบกัดลงบนผิวเนื้อใต้สะดือ โซกังหอบหายใจกอดก่ายฝ่าบาทด้วยเรียวขาขาวผ่องอ้ากว้าง จนจาฮอนต้องหัวเราะแผ่วเบาออกมา ระหว่างซุกหน้าอยู่กับหน้าท้องแบนราบ เสียงหัวเราะแผ่วนั่นทำให้เกิดความสั่นสะเทือน กระเทือนไปถึงภายในช่องทางเปี่ยมความหวามไหว ด้วยเหตุนั้น ผู้ไม่อาจอดทนจึงสถานเฮือกพร้อมร้องดังก้อง จาฮอนใช้มือตบเบาๆ ลงบนสะโพกอิ่ม จากนั้นจึงยกตัวขึ้น ฝ่าบาท จาฮอน ฮือ พะยะค่ะ บอกว่าให้จาฮอน ลองเรียกสิ จะบังอาจทำเช่นนั้น ได้อย่างไร เร็วสิ จาฮอน อะ เมื่อชื่อของตนหลุดออกจากปากของอีกฝ่าย เพราะการเรียกว่า ฝ่าบาท เช่นนั้น เขาเองก็ไม่รู้ว่าเหตุใดถึงรู้สึกเหมือนถูกปล่อยทิ้งไว้กลางทาง จึงบอกนามแท้จริงออกไป หากเรียกด้วยชักมันช่างฟังดูใกล้ชิดและรักใคร่มากขึ้น ทว่าเมื่อนามของตนหลุดออกมาจากปากของอีกฝ่ายจริงๆ กลับกลายเป็นว่าสติถูกกลืนหายไป ความปรารถนาเอ่อล้นขึ้นมาถึงคอ เพียงชั่วอึดใจก็ทะลักล้นจนถึงศีรษะ จาฮอนสัมผัสถึงความสุขสมอันเลิศล้ำเฉกเช่น ที่เคยได้สัมผัสก่อนหน้าขึ้นมาอีกครั้ง จนถึงขณะนี้ แม้จะด้วยถูกความโกรธผลักดัน แต่สิ่งพวกนี้ไม่เคยปรากฏให้เห็นมาก่อนเลยท่าทางยามถูกปลุกปั่นด้วยกามารมณ์อย่างยั่วเย้า อะ จาฮอน แต่ยิ่งอ้อนวอนดังเท่าไหร่ จาฮอนก็ยิ่งรู้สึกพลุ่งพล่านขึ้นเท่านั้น โซกังขยำเครื่องนอนจนข้อนิ้วขึ้นขาวพลางแอ่นโค้งแผ่นหลังขึ้น สุดท้ายก็สั่นสถานไปหมดจนไม่อาจส่งเสียงใดๆ ออกมาได้ ช่วงเวลาที่ลงมาจากยอดเขาแห่งความสุขสม ร่างกายบอบบางก็สั่นสถานเป็นระยะระยะ แต่สุดท้ายก็ไร้เรี่ยวแรง จาฮอนโน้มก้มตัวลง ก่อนจะจัดการกลืนกินริมฝีปาก จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ